ศึกแห่งศักดิ์ศรีประกาศศักดาเจ้ามวยไทยกลางกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่สืบไปศึกสยามคาดเชือกพระนครร่วมส่งแรงใจเชียร์ขุนพลนักชกชาวไทยชิงแชมป์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติรุ่นพินเวทหนึ่งร้อยสองปอนด์ระหว่างเพชรสามารถสออุดดี้ยิมนักชกสาวชาวไทยชิงแชมป์กับคานะวอวันชัยนักชกสาวแดนซามูไรพบกับคู่เอกต้นฉบับมวยคาดเชือกกำปั้นไร้นวมระหว่างนักชกชาวไทยอินทรีขาวพีพีสุวรรณรัตน์ยิมพบกับอาลีกาซิมาบดีนักชกชาวอิหร่านตาต่อตาหมัดต่อหมัดใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวได้รู้กันจากเวทีมวยชั่วคราวบริเวณดิวันรัชดาไนท์มาร์เก็ตถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครช่องแปดถ่ายทอดสดศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปสนับสนุนโดย
สยามคาดเชือก